ครับทุกคนและในวันนี้เราก็กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมสำหรับเกม Roblox Map Kaiju Universe map ที่เราชื่นชอบกันนั่นเองก็ในวันนี้นะครับผมพูดตรงๆเลยว่าจะพาทุกคนนะครับผมมาเล่น Kaiju universe กันอีกรอบหนึ่งนะครับผมหลังจากที่ผมนั้นไม่เล่น map นี้มาเนิ่นนานแล้วนะครับผมสักเดือนกว่าๆแล้วแหละนะครับผมที่ไม่ได้แตะมันเลยนะซึ่งก็ทุกคนน่าจะทราบกันดีนะครับว่าตอนนี้ Kaiju universe นะครับไม่มีอัปเดตไม่มีอะไรเลยนะครับผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะแต่ก็คือพูดตามตรงแหละนะครับผมก็ไม่อยากจะทิ้ง map นี้ไปนะครับเพราะว่ามันเป็น map ที่ทำให้ทุกคนนั้นได้รู้จักผมแล้วก็ทำให้ผมนั้นได้รู้จักทุกคนนั่นเองนะครับก็วันนี้คงจะมาเล่นกันชิวๆแหละนะครับผมนะถึงแม้ว่ามันจะไม่มีอะไรก็ตามนะครับผมไม่มีตัวใหม่เลยนะในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนมาทำการเล่นเจ้าตัวละครที่มีชื่อว่าเจ้า Glacialith นะครับผมนะหรือว่าเจ้า Frozen Behemoth Remodel ตัวนี้นั่นเองและถามว่าทำไมผมถึงเล่นตัวนี้ใช่ไหมครับทุกคนก็นั่นแหละครับผมอยากจะให้มันเข้าธีมหน่อยกันละกันเพราะว่าตอนนี้ก็คือเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวแล้วนะแล้วก็กำลังจะคริสต์มาสแล้วนะครับผมต้องแบบเล่นหิมะกันหน่อยนะก็วันนี้เดี๋ยวมาลองเล่น gameplay ให้ดูกันนะครับว่าผมเนี่ยจะเล่นเป็นยังไงกันบ้างนะแต่ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าตอนนี้เนี่ยฝีมือผมค่อนข้างจะกากลงอย่างมากเลยนะครับเพราะว่าไม่ค่อยได้เล่นนะอาจจะเล่นแล้วกากๆยังไงก็ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะครับผมนะโอเคไปครับใครจะดูวันนี้ไป let's go Glacialith ครับผมไปกันโอเคทุกคนและตอนนี้นะครับผมก็พาทุกคนกลับเข้ามาในเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับผมแล้วก็กลับมากันที่เกาะโตเกียวกันอีกเช่นเคยตามเดิมเลยนะครับผมนะแต่ว่าโอ้โหแว็บแรกเลยนะครับทุกคนทำไมเกมรู้สึกว่าภาพมันสวยแปลกๆนะเอ้ยดูดิทุกคนภาพสวยมากเลยนะครับผมนะที่เกาะโตเกียวตอนนี้นะครับผมนะอารมณ์เหมือนกับตอนเย็นหรือว่าตอนเช้าก็ไม่รู้นะซึ่งก็ตอนนี้นะครับผมก็มีคนหมกกันที่โตเกียวกันอย่างเยอะเลยนะครับผมมี Nutcracker ด้วยหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็มีทางด้านของเจ้าแคลิกตรงนู้นด้วยนะครับรวมไปถึงเจ้าเอเบิลคอนนะเว้ยเฮ้ยจังหวะนี้เอาไงดีวะเนี่ยโอ้โหไม่กล้าเข้าไปเปิดเลยนะครับผมเพราะว่า Nutcracker น่าจะเลือดเยอะแล้วก็เวลเยอะจัดๆเลยนะครับเลือดเยอะเปล่าวะเลือดไม่เยอะสิเลือดน้อยกว่าเราแต่ว่าเวลเยอะประมาณนี้นะครับเพราะว่าตอนนี้ตัวละครผมเวลแค่37เองนะครับผมมาเดี๋ยวจังหวะนี้อะไรอะไรอะไรมันคำรามมาโอเคคำรามกลับไปดูถ้าคำรามตอนนี้มีแล้วนะครับผมเจ้าตัวนี้นะเป็นไงโคตรเท่มีเสียงด้วยนะครับผมนะเสียงค่อนข้างจะเขาเรียกนะฮึกเหิมแล้วก็ค่อนข้างที่จะกระหึ่มแล้วก็ค่อนข้างจะน่ากลัวเลยนะผมบอกเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะเจ้า Glacialith หรือว่า Frozen Behemoth นั่นเองนะครับมาครับจังหวะนี้เอาไงดีวะเปิดแคลิกเลยไหมน้ำแข็งปะทะไฟเอาเลยปะจังหวะนี้ผมบอกเลยเอาไปก่อนท่า3น้ำแข็งควิดงับโดนโอ้ยมันเปิดโหมดเว้ยเฮ้ยมันเปิดโหมดโอ้โหมันเปิดโหมดเลยอะน้ำแข็งเจอไฟหน่อยเป็นไงโอ้โหมันเปิดโหมดว่ะไหวบอกว่ามันเปิดโหมดโอ้โหสู้ยากทุกคนถ้ามันเปิดโหมดอะโดนกระทืบ โดนได้อยู่ท่า3เฮ้ยโอ้โหโดนลุมแล้วจังหวะนี้โอ้โหอันตรายอันตรายเปิดท่าของครับจังหวะนี้ resistance มาแล้วโอเคเปิดโหมดมาอันนี้เป็นไงพ่นไฟมาแต่ว่าผมมีเกาะความต้านทานอยู่ครับจังหวะนี้เอาดิเอาดิพร้อมบวกพร้อมบวกมาไปไหนถึงกับหนีเลยทุกคนหนีเลยอะไปพุ่งเข้าไปครับท่า2ทันไหม โอ้โห ไม่ทันทุกคนเพราะว่า speed เรานี่คือช้ามากเลยนะครับคือเราตามมันไม่ทันแน่นอนอะมาดิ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 โอ้โหกดผิดท่าจะกดท่า2กดท่า3ได้ไงวะเนี่ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นไปไหนเราไปไหนมาดิมาดิแลกกันแล้วแลกกันแล้วโอ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ยไม่โดนเลยเหรอ hitbox แม่งกากจัดทุกคนตัวนี้เนี่ยเฮ้ยแพ้เหรอ อย่าบอกนะว่าแพ้แม่ง hitbox กาก hitbox โคตรกากอะ เฮ้ยแพ้ได้ไงวะ เฮ้ยแพ้ได้ไงเนี่ยอันนี้คือหัวร้อนเลยเนี่ยผมว่าฝีมือผมก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับแต่ว่า hitbox ตัวนี้มันกากจริงเมื่อกี้ ท่าหนึ่งอ่ะคือแบบตีไม่โดนเลยนะครับอะไรเนี่ยเฮ้ยแพ้แคลิกเหรอเป็นไปได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยไม่เป็นไรครับจังหวะนี้ผมบอกเลยผมไม่ยอมครับผมไม่ยอมได้เวลาล้างแค้นแล้วครับจังหวะนี้แต่ว่าอ้าวไปไหนแล้ววะกลับมาเกิดอีกครั้งหนึ่งนะครับที่โตเกียวเฮ้ยเมื่อกี้ผมแพ้ได้ไงผมงงเลยเว้ยเฮ้ยปกติไม่น่าจะแพ้นะครับเนี่ยโอ้แสดงว่าฝีมือผมตอนนี้ก็คือกากลงอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยนะครับผมไม่เป็นไรครับจังหวะนี้เอาเอเบอร์คอร์สก่อนเอเบอร์คอร์สก่อนเป้าหมายง่ายๆกระทืบไปครับดูดิเหมือน hitbox มันไม่ค่อยโดนทุกคนหรือว่ามันไม่โชว์ก็ไม่รู้แหละนะครับอันนี้ผมไม่มั่นใจนะโอ้โหเสียดายเมื่อกี้คือเหมือนกับผมกดท่าหนึ่งไปใช่ไหมแล้วโดนแคลิก stun กลับมาก็เลยแบบทำให้มันขัดกันแหละมั้งนะครับเป็นอะไรที่น่าเสียดายอย่างมากเลยนะครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้แคลิกหายไปแล้วมีนัทแคคเกอร์เอานัทแคคเกอร์ก็แล้วกันมาดิไปไหนมาดินี่เขาธีมคริสต์มาสหน่อยมา อะไรเก็บกองเก็บกองเก็บกอง กระทืบท่าสี่โดนเฮ้ยโดนเปล่าวะ เหมือนไม่โดนเลยอ่ะ โดนกระทืบโดนโอเคสวยงาม เรียบร้อยมันใช้ท่ามาแล้วเสร็จผมท่าสามน้ำแข็งบับเรียบร้อยครับผมได้1 kill ไปจังหวะนี้โอ้โห ไปไหนแล้วว่าเมื่อกี้แคลิกเห็นแล้วแบบขัดใจชิบเป่งเลยนะครับผมไม่รู้คนไปไหนหมดนะตอนนี้น่าจะกระจัดกระจายไปอยู่ในหลายๆที่นะครับผมนะโอเคไม่เป็นไรจังหวะนี้มีรถถังมาอีกแล้วแล้วก็มีเอเบิลคอร์ตรงนี้ครับผมรถถังเหรอว่าไงเพื่อนควิดหน่อยควิด เอ้าควิดไม่โดนเหรออะไรวะเนี่ย เฮ้ย ตีไม่โดนโอเคตีโดนแล้วนะครับจังหวะนี้นะ <laughs> ซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมตัวละครตัวนี้ผมบอกเลยนะว่าแอนิเมชันแล้วก็เอฟเฟกต์มันเนี่ยค่อนข้างจะดีมากๆเลยนะครับผมนะแล้วก็รูปแบบการเล่นเนี่ยถึงแม้มันจะค่อนข้างที่จะเชื่องช้านะครับแต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันค่อนข้างที่จะถึกด้วยเช่นเดียวกันนั่นเองนะครับถึกนะแล้วก็ damage ก็ถือว่าแรงอยู่พอสมควรเอาไงดีวะจังหวะนี้ขวาได้ซ้ายดีเอาคาซูเมะก่อนโดนแลกกัน ปึ้มกระทืบมันโดนเปล่าวะเนี่ยโดนหรือไม่โดนเลยอะไปครับน้ำแข็ง เก็บน้ำแข็งสวยงามโดนครับควิดไปจังหวะนี้โดนไหมเนี่ยเหมือนไม่โดนเลยเฮ้ยมาจากไหนวะแย่เลยเนี่ยมาจากไหนกระทืบ ปั๊บสวย แลกกันโอเคอย่าแพ้นะเว้ยแพ้นี่เสียชาติเกิดเลยอ่ะโอ้โห แล้วก็ตรงนู้นครับผมมีทางด้านของอะไรแล้ววะสเกลล่านะครับผมคาคินอสมา2ตัวเลยเว้ยเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยแต่ว่าก่อนอื่นนั้นเดี๋ยวขออนุญาตคำรามก่อนดูนะคำรามท่าทีเป็นยังไง อุ้ยโดนยิงอีก นี่เท่จัดอะถ้าคำรามนะครับอัปเดตใหม่มาแล้วก็โอเคนะโอ้อะไรมาจากไหนมาจากไหน โอ้โหอย่าหาทำนะครับทุกคนท่าหนึ่งเนี่ยใช้อะไรหาเหวอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะคือ hitbox มันกากจริงอ่ะ มีเรื่องให้ตำหนิแล้วทุกคน เฮ้ยชิบหายแล้วจังหวะนี้คาคินอสมาว่ะคาคินอสมาเวลเยอะด้วยเราไม่พร้อมทุกคนเลือดเราน้อยโอเคเรามอบไปก่อนเพราะว่าเลือดเราไม่พร้อมอันนี้คือเราต้องยอมนะเพราะว่าเลือดเรามีแค่ไม่ถึงครึ่งหลอดนะครับเราก็ต้องปล่อยให้มันตีไปนั่นเองนะครับเอาปล่อยไปเอาตามสบายเลยเอาเลยเอาเลย <laughs> ไม่สู้ก่อนเพราะว่าสู้ไปยังไงก็แพ้นะครับผมอะไรอะไรอะไรมาครับทุกคนจังหวะนี้กลับกันมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมที่อิสลาเดมาร่านะครับผมเจอเจ้าอาคาซูเมะหนึ่งตัวตรงนี้ครับผมมันใช้ท่าใส่ใครวะนั่นน่ะเฮ้ยอะไรมาโดนหน่อยครับผมท่านี้ท่าสี่โดนหน่อยครับแคปโดนครับเลยปูโอ้โหน้ำแข็งมาครับจังหวะนี้ปึ๊บ โดนท่าสามต่ออะไรอะไรอะไร กระทืบ โบอัดหน้าไปทีนึงปั๊บ553มันโคตรแรงเลยนะครับทุกคนท่าหนึ่งอ่ะแต่ว่า hitbox มันกากมากเห็นไหมทุกคน hitbox ไม่โดนเลยนะครับถ้าตีแบบไม่ใกล้จริงๆอ่ะมาไปไหนไปไหนหนีไปไหนกระทืบเรียบร้อยบับสวยงามนะครับผมนะแล้วก็ตอนนี้โอ้โหไม่มีคนอยู่เลยนะครับผมที่อิสลาเดมาร่านะแหมมาอย่างนี้แล้วนะครับผมพูดตรงๆเลยว่าคิดถึงอดีตเป็นอย่างมากเลยนะครับผมจำได้ไหมที่เราแบบมาถ่ายรูปกันตรงนี้ทุกคนโอ้ยเมื่อก่อนนะครับก็ซิล่าแมดวันนะครับเอบิราก็มาถ่ายรูปกันตรงนี้แหละนะครับผมแล้วก็เมื่อก่อนคือเราขึ้นไปตรงนู้นด้วยนะรวมไปถึงก็มีกิจกรรมที่วิ่งรอบเกาะอะไรอย่างนี้เช่นเดียวกันนะครับผมตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมนะเสียดายนะครับเสียดายก็หวังอย่างเดียวนะครับผมหวังให้เกมมันสนุกกว่านี้ขึ้นก็น่าจะพอแล้วแหละนะครับผมไปดีกว่าไม่มีคนเว้ยเฮ้ยไปตรงอื่นดีกว่าไปที่โพมิเทกันบ้างดีกว่าทุกคนไปโอเคทุกคนเฮ้ยข้างหน้าเหมือนกับมีตัวอะไรสักอย่างนะครับผมอยู่ที่ 12 นาฬิกาแล้วก็ซ้ายมือครับผมมีทางด้านของเจ้าคาคินอสมา1ตัวครับผมจ้าเอโอ้โห มาพร้อมกันเลยครับจังหวะนี้เอาไงเอ้ยมันเปิดเลยจังหวะนี้ท่า2ควิดไปก่อนเฮ้ยรู้สึกว่ากดเลข2ทำไมมันเป็นเลข3วะเนี่ยเฮ้ยไม่ใช่ดิตลอดเลยทุกคนเวลากดเลข2ไปเลข3ได้ไงวะเนี่ยเมื่อกี้คือท่า3นะครับที่มันควิดอะอะไรจังหวะนี้ในน้ำเหรอในน้ำก็มาดิควิดในน้ำ553สวยงามเอาดิโอ้โหกลายเป็นว่ายน้ำแข่งกันเฉยเลยแล้วงั้นอะไรวะน่ะเอ้ยเฮ้ยทำไมมันเดินอย่างนั้นอะ ทำไมมันเดินอย่างนั้นอะอะไรโอ้โห ในน้ำใช้ได้แค่ท่าหนึ่งท่าเดียวเองนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะเอาดิโอ้โหมันโคตรไวเลยเฮ้ยอ๋อเอ้ยรู้สึกว่ามันจะอัปเดตใหม่มานะครับทุกคนตอนนี้คือคาคินอสมันน่าจะสามารถที่จะเดินในน้ำได้แล้วนะครับเหมือนเจ้าเอบิล่าเมื่อก่อนอะนะครับน่าจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเมื่อกี้มันเดินเลยอะแล้วก็กลับมาใหม่ว่ะมาตกเกียร์อยู่แล้วจังหวะนี้มาล้างแค้นตัวเมื่อกี้ก่อนครับผมไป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 เมื่อกี้อยู่ไหนวะ เมื่อกี้คือเวลเยอะนะครับตัวนั้นอะเอาสิมาสิขึ้นมาแล้วโอ้ยขึ้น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 เอาขึ้นดิขึ้นขึ้นติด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 อะไรวะเนี่ยเอ้าเฮ้ยถอยหลังขึ้นได้ปะโอเคถอยหลังขึ้นก็ไม่ได้เหรออะไรวะเนี่ยขึ้นไปขึ้นบกโอ้ขึ้นแม่งยากจัดทุกคน โอเคมาครับจังหวะนี้เป้าหมายมีไว้พุ่งชนครับผมขวาร้ายซ้ายดีเอาซ้ายก่อนละกันพุ่งเข้าไปหาครับไปไหนเล่ามานี่มาให้กินซิดี โดนครับผมกินปูสวยงามท่าสองต่อมันไม่หนีเลยเว้ยเฮ้ยมันสู้แล้วท่าหนึ่งชอ500ไปต่อครับท่าสอง ตุ๊ <coughs> กระทืบไปแต่ละทีโคตรแรงอ่ะท่าสี่มาครับผมน้ำแข็งพิฆาตตุ้มสวยท่านี้โคตรโหดทุกคนท่าสี่อ่ะเรียบร้อยครับผมได้1 kill ไปจังหวะนี้โอ้โหทางซ้ายมือครับผมฟิเมมุโตะขวามือก็เจ้าตัวนี้เหมือนเดิมเอาไงดีวะเป้าหมายใหม่บ้างดีกว่าไปครับซ้ายมือลุยครับ let's go จังหวะนี้อีกสักตัวหนึ่งแล้วกันไปไหนมาดิไปไหน พุ่งเข้าไปหาเลยครับนี่ช้าหน่อยเราช้าหน่อยพังเมืองบับ <laughs> ทำไมพังไม่หมดวะเนี่ยโอเคจังหวะนี้ขออนุญาตครับผมต้องไปตรงกลางเลยตรงกลางเลยปึ๊บมาแล้วฮัลโหล มาแล้วท่าสี่กระทืบ บับ หนอหนอครับผมหิมะ บับโดนสวยท่าสองต่อโอ้โหสีเหลืองสวยเหมือนกันนะครับเนี่ยโดนโอเคท่าสามมาครับจังหวะนี้ควิดน้ำแข็งโอ้โหมันนี่อีกแล้วนี่อีกแล้วต้องตาม ไปตามไปทันไหมโอ้ยขัดใจทุกคนตามไม่ทันตามทันไหมเรียบร้อยทันอยู่ท่าสามทีเดียวทีเดียว ตายซะเรียบร้อยครับผมได้1 kill ท่าสองต่อโอเค สวยงามกระทืบ บับสวย น้ำแข็งหน่อยปิดฉากโอ้ยแหลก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 อะไรเตะมาเตะกลับครับผมนี่ <laughs> ทุกคนก็วันนี้นะครับทุกคนเราก็มาเล่นกันพอหอมปากหอมคอกันแล้วกันนะครับผมนะสำหรับ Kaiju universe นะเล่นในหายคิดถึงกันแล้วกันนะครับก็เดี๋ยวเราต้องรอดูต่อไปนะครับว่าในอนาคตเนี่ยตัวเกมจะอัปเดตอะไรเข้ามาอีกไหมนะครับก็หวังว่าจะอัปเดตอะไรที่มันค่อนข้างที่จะน่าสนใจมาก็แล้วกันนะครับทุกคนคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากไว้ตรงนี้นะครับทุกคนและเราไว้กลับมาเจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปวิดีโอนี้ก็บ๊ายบายนะครับสวัสดีครับ